ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องราวของพระมโหสถเป็นอนมาตอนที่แล้วมาจบลงตอนที่เทวดาผู้รักษาสเวกระชัดของพระราชาเห็นว่าพระราชาหลงผิด เนื่องด้วยอาศัยเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนคิดช่อชนโูจริตหวังจะทำลายบัณฑิตคนดีคือมอโหสถแ,แล้วแกล้งแักของเรื่องสี่อย่างเข้าไปเขาระราชาไปที่หลังก็ตั้งใจยันต้องการนามอมนมาเป็นพญาแต่ก็ล้มปู รู้สึกว่าจะสมน้ำหน้าที่นามอนเทวีปัญญาขโมดสมโหดสดนี้เป็นคนมีปัญญาเอาเจ้าเท่าสารพัดพิษที่มันไม่ได้คิดเห็นอ,อกเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเอาแต่ความรู้สึกตัวว่าตัวดีอยู่เสมอเอาไปจมหลงขี้เส้นหนึ่งคืน แล้วเอาเกาขึ้นมาโกนหัวเอาอิดโถเอาเข้าเปียกทาตัวเอานุ่นทาใส่ฮอละเสื้อลำแผนไปถวายพระราชาลูกหลานที่รักคนเราเลวอย่างนี้ยังมีอยู่ในโลกคนที่ไม่มีความนู้สึกสำนึกตัวเลวแสนเลวแต่ก็เข้าใจว่าคนดียังมีอยู่ จริยาอย่างนี้ขา้าบรรดาลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าสนใจแต่ถ้ว่าหลวงปู่ก็อยากจะแนะนำลูกหลานว่าจำไว้คำว่าจำนี่ยจำเพื่อละว่าก,การอิจฉาไล้เสยายสิ่งกันแล้วกันรู้สึกตัวว่าดีเนี่ยมันเป็นจริยาของคนเลวเพราะว่าคนใดก็ตามรู้สึกตัว,วดีเสมอพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนเลว ข้อนี้ก็อยากจะนำพระราชดำรัิของพระบาทสมเด็จพระยิ่งหัวรัชกาลที่เก้าที่ทรงพระนามว่าภูมิพุนดุยเดชวันหนึ่งหลวงปู่เข้าไปเฝ้าพระองค์ในพระที่นั่งดุสิตนะจิตดาโรฐานพระองค์ทรงตรัสมาในตอนหนึ่งว่าเมื่อสมัยเด็กเด็ก มเด็ดพระสีนคก,กรินส่งชมพระองค์นหมายความว่าถ้าขณะที่ทำดีนะท่านส่งชมชมว่าเธอนี่ยทำดีแล้วนะแต่พร้อมกันนั่นก็ส่งชี้ประหัตว่าท่านดีแล้วอย่าทนงงตัวนะอย่าลืมตัวนะท่านลืมตัวเมื่อไรเธอจะชั่วเหมือนนั้น พระบาทสมเด็จพระหวัวทรงตรัสว่าแกผมก็ไม่เคยลืมตัวคำว่าข้อนี้นะเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังที่เกลียดพระบาทสมเด็จพระหัวเนี่ยอยู่แ้วก็ขอภัยด้วยคำว่าไม่ลืมตัวในวันนั้นก็สั่งสนทนนากันในเรื่องของธรรมะจุดหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ไม่รู้ แต่ว่าหลวงปู่บอกว่าพระองค์รู้ดีแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการสั่งสนทนากันในวันนั้นพระองค์ทรงมีความเข้าใจอย่างยิ่งความเข้าใจอย่างยิ่งนี่บางทีหลวงปู่มีความรู้สึกว่าพระองค์เข้าใจดีกว่าหลวงปู่สิและเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนั้นหลวงปู่ก็ต้องตอบว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจดี แต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าท่านไม่เข้าใจเราว่ากันมาว่ากันไปในที่สุดก็ต้องลงคําว่าเข้าใจพระองค์จึงได้ทรงตรัสว่าผมเองไม่เคยประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าผมดีท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าสมเด็จพระรีนครินเคยเตือนไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆว่าอย่าลืมตัวนะ อย่าทานลงตัวนะวันนี้นะ่ะทำดีฉันชมว่าดีแต่วันหลังอย่าไปทำความชัว่วกนะทำความชัว่วฉันลงโทษนี่ท่านปกครองลูกของท่านดีมากไมายความสร้างมัธแนะนำสั่งสอนไม่ให้ลืมตัวตรงกับคติทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ที่ทรงตัดว่าอัตนาจโจทยตานังจงพยายามกล่าวโทษโจยความผิดของตัวเองเขาไว้หนูกหลานที่รักถ้าระยะมองดูตัวถ้าเราต้องการเป็นคนดีแล้วก็อย่าไปชมต้องดีหาตรงชั่วว่าอะไรบ้างที่บิดามดาสอนมาคนดีครูบาอาจารย์สอนมาคนดี เธอตำหับตำราที่ดีเขาสอนไว้เรายังบกพร่องตรงไหนที่ไหนดีก็ให้ดีไปดีแล้วส่งความดีไว้เหมือนกับเกลือส่งความเค็มเกลือจะอยู่กับส้มส้มเปรี้ยวเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับน้ำตาลน้ำตาลหวานเกลือก็เค็มข้อน,นี้มีวะมาณชั้นใดเสียงใดที่ดีส่งความดีเข้าไว้ แต่ว่าจุดไหนยังไม่ดีทําลายมันไปเสียไอ้ความไม่ดีเอาความดีเกิดขึ้นมาให้ได้คือนาริบายธรรมะปล่อยลูกหลานลำคาญนี่เขาโยกเขเยกมาตั้งสิบนาทีแล้วต่อไปก็มาเล่าเรื่องราวของท่านมโมโหสถบัณฑิตตามาภาษศิตโบราณนี่กล่าวว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเพราว่าอย่างนั้นนะ ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะแต่อย่าไปลืมว่าคนดีก็ถูกคนแกล้งเหมือนกันถ้าว่าเอิญมีใครเขาแกล้งขึ้นมาก็ขอลูกหลานทั้งหลายนึกถึงโมโหสถว่าโมโหสถนี้เป็นคนดีจริงๆนางอมรซึ่งเป็นพัญญาก็ตามก็จัดว่าเป็นคนดีเป็นพิเศษแต่ถึงขนาดก็ดียังมีคนใจเปรต ไอ้เปรตนี่มันเรวกว่าสติฉานนั่นเรวกว่าสุรกายมันมีกําลังใจคือความทรงตัวมันคือคล้ายกับสัตว์นรกตัวเป็นคนใจเป็นเปรตที่เขาเรียกว่ามนุษย์เปโตมีความต้องการอย่างเดียวคือให้ฉันได้เรื่องการจะให้ใครน่นไม่มีมาตอนนี้ ท่านเขียนไว้หัวเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเมื่อพระเจ้าวิเทหยราชบรมกรษัตริย์ระบาดท,ท้าวเธอถูกแควดาขูว่าถ้าไม่ไปตามคนที่มีความรู้คือมโหสถบัณฑิตมาแก้ปัญหาแล้วก็เราจะฟาดจ,จะบานท่านโดยกระบ,บองใหญ่อันนี้ แล้วคอ้อนใหญ่คอ้อนเหล็กใหญ่ลุกเป็นไฟโชนต้องตีหัวหแตกแหลกลานตายกันแน่แต่ร่าวนี้ตอนนี้พระเจ้าวิเทียร่ายกใจเต้นตึกตึกตึกื่อก,กลัวไม่เต้นอย่างเดียวลูกหลานที่รักหน้าก็จะรัวซะด้วยสิหน้ามืดตาลายเป็นอน,นว่าที่เวลาเมื่อพระราชาถูกคุกคามเขาดังนั้น ก็เกิดมีความรู้สึกกลัวมรณะภัยไอ้คำว่ามรณะภัยเนี่ยหมายภัยคือความตายมรณะถ้าเราตายกลัวที่เทวดาสู้อะไรกันได้เี่กกันเล่นเอาค้อนแล้วมีไฟชด้วยแกเองก็ไม่ร้อนไอ้ค้อนก็เป็นค้อนเหล็กแรงแมงก็มากน้ำหนักว่าแถมมันไฟลุกฟาดหัวแป๊บเดียวตายเลย เล่นแบบนี้แล้วการที่เทวดาแกมาตีหัวแตกตายใครจะไปะจับเทวดาเข้าคุกเข้าตา,ารางมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเพราะนอกกลัวความตายยิง่งวันรุ่งขึ้นจะเรียกอมาตงสี่มาอมาตะสี่นายเนะี่ยไม่ใช่บรหิตไอ้บริิตฤทธิแกหิตขี้เรื่องขี้กลาขี้เกาหิตเนี่ยไม่ไอ้สี่คนเนะ่เป็นหิตเอร์โรหิต โรหิตโรคหิตนั้นไม่เกี่ยวเรียมหาธรรมดินกันได้แก่ข้าราชการผู้รับใช้เรียกมาสี่คนเรียกมาก็ส่งรับสั่งว่านี่เจ้าทั้งสี่จงขึ้นรถไปคนละคันแล้วจะไม่เที่ยวหาหมโหสุดบทชายของเราทั้งสี่ทั้งสี่ได้ข้งตัวเมืองไปกันคนอาทิตย์นะ ในคนหาลูกชายขขอเไรพบเมื่อพบแล้วรีบเชิญกลับมาโดยเร็วให้นั่งรถเกียรติยศอันสูงสุดนี่แหละรถที่ให้ไปเนี่ไม่ใช่รถกระบะหรือไม่ใช่รถสองแถวไม่ใช่รถสิบลอ้อไม่ใช่รถเก๋งเป็นราชรถรถที่บระดับรรดาสวยสดืองามมีทองอาราาม,มีเพชรประดับ เป็นรถเกียรติยศใหญ่ให้ไปเรียกบอกให้รีบรีบไปนะยะช้านะแต่แกคืนช้าฉันตายแน่ถ้าแกไม่อยากให้ฉันตายแกรีไปเร็วๆรมาสีคนก็ตกใจว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยไม่เห็นมีโรคภัยใครเจ็บที่อยู่ก็จะมาตาย,ยาเฉยๆแต่ว่าขั้นจะตขันก็ไปถามทนทนถามถึงข้อความชัด เห็นพระมหากษรตัตย์หน้านิวขี้ขมดเร่งรัดก,ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปต้องไปกัน่ฟอมาซีนายนี้นไม่ได้รับพระ,พระบรมราชองการดังนั้นจึงนี้พากันค้นหามโหสถในที่ต่างๆความจริงค้นหามโหสถน่าก็จะคนยากแต่ว่าเขารู้จักก็คนจะไม่ยากนะัก อามายคนหนึ่งไปทางด้านทางทิศทักษิณไปพอเหมอะพอดีเพราะว่านักปราชญ์คนนี้กำลังไปเป็นนายช่างมอ,องนั่นพบว่หสดที่บ้านทักษิณนะเรียกว่าบ้านทักษินนะยาวมะเชามหมายควายทักษินนะหรือทักษิณนะทักษิณนะท,นะท,ท,ที่เบื้องขวาทางทิศใต้เอง ไม้มกวาดหันหน้าไปทางทิศตะว,วันออกกลางแขนออกอุดอนอยู่แขนซ้ายทั้งสิ่มื่แขนงขวาโมโหสดกำลังเดินกำลังเดินไปขนดินเหนียวมาเพื่อจะเสร็จจะมาทำหม้อเห็นตัวเนื้อตัวเละเทอะเปืิอนไปวยด,ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไหม่เหนียวมั่งนั่งบนต่างปั้นดินเหนียวทำเป็นปั้น แล้วก็บริโภคข้าวไม่มีกลับกินข้าวจริงๆข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเมื่ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์มีข้าวแท้ๆไม่มีกลับกินกันแบบสบายๆเราจะกินที่อย่างกินเพื่อส่งความเป็นอยู่ลูกหลานที่รักอย่าไปจู้จี้เรื่องกับข้าวอยาไปกินข้าวนอกบ้านเสียค่าบริการพิเศษ ราคาก็แพงไอ้ดีก็ไม่วิเศษวิโสอะไรมันก็มีรถตามน้องกันเรากินข้าวที่บ้านเขาเราเนี่ยดีที่สุดชอบเปรี้ยวก็กินสม้มชอบเค็มก็กินเกลือหรือกินน้ำปลาชอบหวานน้าตาลใส่มันก็ไอ้แขกกันไม่ต้องไปดูเขาร้องรำทําเพลงมีดนตรีกว่าจะกินข้าวได้ต่ทีขับรถออกไปนอก่าน ไอเงินค่านะ้ำมันค่าสกหลองเครื่องยนต์มันก็มากกว่าราคาข้าวแล้วแถมไปจริงข้าวราคาแพงโดยใช่เหตุอย่างนี้เรียกคนประมาิไม่รู้จกักค่าของเงินเกินกว่าจะหามันได้แต่ละบาทแต่ละสะตางค์นะมันหายาก แล้เเเวเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนเงินบริการที่ได้มามากๆไม่รู้จักพอก็เพราะว่าไม่รู้จักในการใช้ใจ่ายข้าวที่บ้านกินเข้าไปเวลาหนึ่งไม่เกินสิบบาทไปกินข้าวตามสถานบริการเวลาหนึ่งก็เกินั้งพันสองพันี่ทั้งหมื่นนี่ถ้ากินข้าวที่บ้านเองเงินที่ได้มาเพียงเดือนละพันสองพันมันก็เหลือใช้เหลือสอย ที่ว่าไม่พอกินไม่พอใช้ก็เพราะไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั่นเองเป็นนั้นว่าโมโหสดกินข้าวไม่มีกลับเนะี่ยเห็นไหมเขากินได้ถ้าทำงานในบ้านช่างหมอททำแบบสบายๆใจสบายใจเป็นสุขคนมีปรรัญญาเนี่ยเขาไม่มีทุกข์หรอกเขาถือว่ากินเพื่ออยู่มโหสดเห็นละหมาดมาก็ารู้ว่าจะมาหาตนจึงได้ำดำริว่า เอ้ไรนี่เจ้าผูนี้น,นี่มันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่นะนึกในใจว่าเอเจ้าผู้อมตะที่มาหาเราจะมาดีหรือมาร้ายถ้าจะมาร้ายหรือมาดีมาเจอหน้าเขาแล้วมันต้องสู้กันถ้าเขามาร้ายเราตั้งใจจะพูดดีเราจะทำดีแต่ดีไม่ได้เราก็จะร้ายตอบ มันดีไม่ไหวนะมันต้องร้ายถ้าร้ายก็ต้องร้ายกันถึงที่สุดปรับเดียวให้ถึงก็สิ้นลมปราณไปเลยขัน้นไม้ข้ามาถึงตัวมท่านมโหสถแล้วที่นี่ถามว่าท่านมโหสถแล้วนะพอเข้ามาถึงท่านมโหสถจังเหลียวไปแล็ก็ยิ้มไปนิดหนึ่งแสดงว่าจำกันได้ ยืนถามวมานี่ท่านธรมรมะธรรมะนี่หมายตำแหน่งใหญ่นะท่านธรรมะท่านจะมาจับเราหรือว่าจะมารับเราขอถามจริงๆที่มากันนี่มากัน,กนหลายคนจะมารับหรือว่าจะมาจับเอาราชรถมาทําไมมันดามาท่านหลายเล่านั้นก็เรียนมาบอกเรานะท่านท่านมาหาบัณฑิต ไอการที่มาเนี่ยไม่ได้มาจับพระพระราชามีพระพระบรมราชาองค์การให้มากรับคือเชิญท่านกลับเข้าสู่พระราชนิเวศเพราะเวลานี้กำลังคิดถึงมากนั่งบนเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะไม่ได้มาสายเดียวนะไปได้วยกันสี่สายเน่ยใช้เอาแบบเอาไปเอาตายหน้านิ้วคิ้วข้มหมด ถึงกับตรงทรงตัดว่าถ้าพวกแกไม่สามารถจะพบมโหสถได้ไม่สามารถจะนำมาได้ห้ามกลับเข้ามาในเมืองนี่ถ้ามโหสถต้องไปกับฉันนะถ้าไม่ไปน่ากลัวฉันอย่างเร็วที่สุดก็ต้องถูกในประเทศหรือไม่เช่นั้นวันนี้นะหัวขาดเกงข้างหนึ่งไม่ใช่พระราชาขาดหัวฉันนะขาด ือไม่ใช่ขาดสองข้างแต่ขาดสองข้างขาดหัวฉันด้วยหัวพระราชาด้วยนี่ฉันบอกหัวขาดข,ข้างหนึ่งก็คือหัวฉันนะไม่ใช่หัวพระราชาแต่บอกหัวสดได้ฟังก็รู้สึกสลดใจว่าเวลานี้พระราชาคงมีความเข้าใจแต่ที่สลดใจก็เพราะว่าเจ้าอมาัดเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คน มันเจ้าเจ้าเล่ทำให้ราพระราชาไม่สมบายใจข้อสดแต่ว่าก่อนที่จะปรับไปก็ถามก่อนว่าพระองค์มีพระบรมราชองค์การให้กลับให้กลับไปทำไมเจ้าเราเข้าตารางหรือว่าเจ้าเราเข,าข้าไปฆ่าถ้าท่านมาที่นี่ตอบว่าท่านบัณฑิตมาเข้าตารางก็ไม่เข้านะฆ่าก็ไม่ฆ่า ข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังตามที่มีพระบรมราชองค์การใช้ข้าพเจ้ามาเชิญคือการที่มาเชิญครั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนวันหนึ่งเทวดาผู้สิงอยู่ในเวกชัดได้ถามปัญหาพระราชาสี่ข้อพระราชาไม่สามารถจะแก้ได้ก็ผัดให้ไปถามมัณฑิต่าสี่ในวัน่งขึ้น มันดิดทั้งหลายเหล่านั้นก็แก้ไม่ได้เจึงนี้ทรงพระครุณาโปรดเกล้าให้ข้าพเจ้าไาเชิญท่านกลับไปเพราะเหตุนี้แล้วขอให้กลับไปโดยเร็วด้วยนะเวลานี้ไม่ไหวแล้วตูดร้อนเป็นไฟนั่งไม่ลงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเจอหน้าใครก็หน่านิวที่ขมวดไมา้พ้าทรงกุ้มมาถ่ายมาก โอ้โหสดได้ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มในใจดีใจที่ได้กลับบ้านเดิมแล้วก็ต้องการจะพบนางอมอก็ไปโทรผัหวหนุ่มเมียสาวนี่ลูกหลานที่รักก็ต้องคิดถึงกันถึงผัวแก่เมียแก่เขาก็คิดถึงกันคนที่รักกันอยู่เขาก็มีความห่วงใยจริงเข้าวเวลาในช่างหม้อจากของบ้าน แล้วขึ้นนั่งบนรถทั้งๆท,ที่ตัวเปื้อนดินเหนียวก็สู่มณฑนครเมื่อตอนนี้เหมือนกับตัวกาตันรถสวยงามอารามประดับไปด้วยทองคำได้แก้วมณน,นีีแต่ว่าคนที่นั่งบนรถนี้เปื้อนตัวเปื้อนเปลือกไปด้วยดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งนะก็รู้ทำงานด้วยดินนี่นะ เ้าไปสูป่ระนครบรรดาหมายเข้าไปกราบทูลกับราชาเมื่อไปถึงแล้วนะเมื่อเข้าไปถึงในเมืองแล้วหมายก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหาราชาว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าได้พามโหสถเข้ามาเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้ขาข่าพระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชบัญชาวา่าเจ้าจงไปพามโหเจ้าไปพบมโหสถที่ไหน บรรดาหมาที่ไปก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าไปพบอโหอสดกำลังทำหม้อขายเลี้ยงชีดอยู่ที่บ้านในช่างหม้อตำบลทักแทกษิณยวะมัชคามพอข้าพระพุทธเจ้าไปพบบอกว่าพระองค์รับสั่งให้เข่าเฝ้าทั้งทั้งที่ตัวเปื้อนดินเปิดปลายอยู่แบบนั้น เธอก็รีบไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเมื่อเติบเนื้อตัวเพื่อนไปเตะดินท่านดินเหนียวและดินไม่เหนียวขึ้นรถมากับข้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวไปเจ้าค่ะเพราะว่ามีความห่วงพระองค์มากสแสดงที่มีความจงรักภักดีอย่างที่สุดจะมีมนุษย์คนใดที่มีความหวังดีกับพระองค์ยิ่งไปกว่ามโหสถข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าไม่มี อมาตี่ก็ไมาเช่นเล่นไมนกันหมืนลินทองคํานะคนอย่างนี้พูดเป็นเงินเป็นทองดีไม่ดีพระราชาควักแป๊บเข้มาหมื่นสองหมื่นสบายดีกว่ากันเดือนสิพระราชาไม่ได้สรงสันดับแล้วก็าสบงริบว่าหากมโหสดจะเป็นศัตรูกับเราเธอก็คงไม่ทําตนเธอก็ต้องทําตนเป็นคนยิ่งใหญ่ เห็นไหมก็การไปเรียกมานี่ต้องไม่มาถ้าจะเป็นขบวกันนี่แค่เป็นคนใหญ่คนโตจริงๆเมื่ออะไรพระราชาสั่งปั๊บรีบมาเลยมันใช้ไม่ได้ในพระองค์คิดนะเธอเธอก็ต้องทําตนเป็นคนใหญ่คนโตไปหาสมัครพรรคพวกหวังจะริตรอนอำนาจเราหรือไม่ยงไงก็ยึดอำนาจ คงไม่ทําตนที่อย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันคือหมายความว่าออกไปจากบ้านแล้วแทนที่จะไปสะสมรวบรวมสมัครพรรคพวกเขามายึดอานาจกลับไปเป็นลูกจ้างในทางมอญอน,นั้นเราเชื่อแน่แล้วว่าโมโหสถไม่ได้เป็นศัตรูกับเราขั้นทรงดำดิดังนั้นแล้วเจียงได้่ทรงรับสัง่งกามาดพูนั้นว่าเจ้าจงกลับไปบอกโมโหสถบทของเรา ให้กลับไปบ้านให้วก็ไปอาบน้ำมาให้ดีกิจระที่พ่อต้องการอย่าทราบนี้ยังพอมีเวลาคอยพอ่อโมโหสดไปอาบน้ำอาบท่าแต่งกายตามศักดิ์ศรีที่เรามอบให้เสร็จแล้วจึงมาหาเราแต่ก็อย่าลืมเตือนนะกลมาหาเร็วๆหน่อยนะดีไมด่ดีมีเมียสาวแล้วก็สวยจะไปจูจีจจจีก็นานเกินไป มันจะไม่ทันใจฉันแต่ว่าฉันให้โอกาสให้ลูกชายของฉันไปอาบน้ำเสียก่อนแต่งตัวให้สวยไอ้เครื่องยศถาบรรดาศักดิ์เครื่องมาดับมีเท่าไหร่วันนี้ว่ามาให้เต็มที่เพราะไม่เห็นลูกมโหสถมาหลายวันคิดถึงเต็มที่ความจริงพระราชาทานก็นไม่เร็วแน่ไวมกันขาวาพวกดีศสีเกตโตผูชัชวแย่เหมือนกัน เมื่อมาได้รับพระราชบัญชาอย่างนั้นแล้วจึงกลับไปบอกมอโหสถต,ตามที่ทรงสั่งมาเมือมอเ่อมโหสถกลับไปบ้านไปพบนางอามอญกำลังคอยต้อนรับอยู่ก็ได้นางที่นี้เล่าความเป็นไปข้อตนให้นางข้อตนอ๋อไม่ใช่มโหสถทีนะมโมโหสถก็เล่าความที่ตัวเองนะไปเป็นลูกจ้างคนนายช่างหมอหลอกกันเลอะเทอะ เล่าให้ฟังทุกประการแล้วก็ขอตัวไปอาบน้ําแต่งกายประดับเครื่องยศเต็มที่ตามตําแหน่งก็ตนเสร็จแล้วก็รีบจรดนมาเฝ้าประราชาถวายเบิงคมนะทกินนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งฝ่ายพระเจ้าวิเทราชยินดีทรงตัดเปสันถานกับบโหสถพอสมควร และจึงตรัดเพื่อจะทดลองมโหสถนะ่มีอีกนะมีใจดีแล้วเทวดาเขาก็บมโหสถแก้ปัญหาได้พอรู้มโหสถมาคิดเออหมดเรื่องกะทีกูไม่ตายในเาานี้แค่จะมีแรงมีปัญญาต่อสู้อยากจะลองใจมโหสถที่นี่กล่าวว่านี่คนบางพวก ไม่ทำความชั่วก็เพราะเห็นว่าตนเองสมบูรณ์ปด้วยอิสริยยศบางพวกไม่ทำความชั่วเพราะเกรงเกรงว่าตนเองจะถูกเตะเตียนแนน่มีปัญหานะตอนนี้มีปัญญาใจดีเขาแล้วนี่คิดว่าไม่ตาย้วมีปัญญาเนี่ยหรืาบางพวกพวกเกรงเจ้าหน่อย ไม่ทำชั่วก็เกรงเจ้านายที่ให้ย่อตนจะถูกตดเตียนไปด้วยแต่เจ้าเป็นผู้มีความสามารถมีความคิดตรวจโปรงถ้าเจ้าจะหวังครองราชสมบัติก็ได้เหตุใดเจ้าจึงไม่เชียงราชสมบัติของเรานทำไมเอาเนละเขาบอกเหตุใดจึงไม่เชียงไม่เชียงราชสมบัติของเรา ไม่ทําความเดือดร้อนให้แกเราไม่ปัญหาย้อนสนิทีไหม,ไมพอย้อนสักหน่อยนะไอ้ปัญหานี่น่าฟังท่านถามว่าบางคนบางพวกไม่ทําความชั่วก็เห็นว่าตนเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ยศได้ศักดิ์บางพวกไม่ทําความชั่วก็เ,รเกรงตนเองจะถูกติีจะถูกตดเตียนนะจะไม่ดีนะ แล้วก็เพราะเกรงว่าเจ้านายที่ให้ยศตนจะโกตีเตียนไปด้วยแต่ว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มีความสามารถเป็พิเศษมีความคิดปลอดปรงูงถ้าจะหวังจะครองราชสมบัติก็ได้เหตุใดเจ้าจึงไม่คิดจะบททรยศหวังจะเชียงราชสมบัติจากเราทำไมแล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับเรา เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดจึงได้ทำตนแบบนี้อรบรรดาลูกหลานที่รักเจ้าว่ากันไปมันก็หมดเวลาเสียแล้วนี่ต้องขาขอลาก่อนถ้าลูกหลานยังไม่ยังไม่เบื่อในการฟังฟังวดหน้าต่อไปสำหรับนี้ขอลาแล้วขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดรบรนดาลลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี